ทางด้านซ้ายมือจะเป็นตลาด ใหม่ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นตลาดเก่าเดี๋ยวจะเดินไปดูสักหน่อยว่า มีอะไรขายบ้าง ฝั่งนี้เป็นตลาดเก่า ซึ่งเรียกว่าซาจะ ซาจะก็คือ บาซาภาษา บาซาจะอันเก่าแก่ ตลาดเก่านี้ก็มีสิ่งของค้าขายเยอะแยะ ก็เป็นสินค้าพื้นเมือง สินค้าหัตถกรรม ตรงนี้เป็นตลาดที่ขายสินค้า ขายอาหาร มีกุนเชียง มีไส้กรอก จะเข้าไปดูภายในตลาดสดว่า มีสินค้าอะไรขายบ้าง มีส้ม ตรงนี้เป็นร้านอาหาร ที่มีชาวบ้านมาทานอาหารมากมาย ปลาท่องโกที่นี่ชิ้นใหญ่มาก ที่เรามองเห็นตรงนี้ก็คือปลาท่องโก ซึ่งมีชื่อเรียกว่าชาควาย แก้วมังกรก็มี มีส้ม มี มีองุ่น มะม่วงก็ลูกใหญ่ มะม่วงที่นี่ลูกใหญ่ มีกล้วย มะขามเชื่อม ไก่สดก็มีนะครับ ก็ขายทั้งตัว มีปลา มีปลาด้วย ตรงนี้เนื้อปลาที่ชำแหละแล้ว อาหารทะเลก็มีเยอะแยะ ปลาทับทิม มีกุ้ง หอยที่นี่ตัวใหญ่อาหารทะเล ตรงนี้เป็นอาหารสดนะครับ ซึ่งมีเนื้อไก่อยู่ด้วย ผักผลไม้ก็มีอยู่ที่นี่ ปลาไหล มีการ ขายปลา ปลาสดๆ อันนี้ปลาเข็ง โอ้สมโต ขายอาหารสด เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก ตรงนี้เป็นรัง มิมผึ้งผึ้งน้อย แล้วมีปลาต่างๆเยอะแยะมากมาย ปลาสดก็มี ขายผักผลไม้ ที่เห็นตรงนี้ก็คือกบ กบที่ลอกหนังแล้ว ปลาตัวใหญ่ๆที่นี่มีปลาเยอะครับที่เสียมเรียบ เนื่องจากว่าเป็น แหล่งที่มีทะเลสาบ ก็มีปลาเป็นสินค้าที่สำคัญ เป็นปลาต่างๆ กบที่ลอกหนังแล้ว ทั้งไก่ทั้งนกก็มี ปลาก็มี ไก่เป็นตัว ขายปลา ปลาตัวโตๆ โอ้อาโตซัน กระดามก็เมียน ไตรก็เมียน ประหอก เป็นตำโล อันนี้ขายอาหารทะเล มีร้านอาหารครับ เขาก็มาทานอาหารกันที่นี่ ตอนนี้กำลังเช้าอยู่
ខ្វះគេងើបពីនេះ
ទិញនោះទិញអានេះ
โตซันส้มโต ไม่โต
មួយគេចំណេញប្រាំរយ ពីរគេចំណេញប្រាំរយឆាប់អស់
พวงเตีย พวงมน สวาย มีมะม่วง ครับ ผักผลไม้เยอะแยะ มีกล้วยด้วย นี่ขายข้าวสาร อังกอร์ อาหารสำเร็จรูปก็เยอะ
អានេះជីជីមកវត្តផ្លូវមកមើលផ្លូវអត់
ฝั่งตลาดใหม่ก็มีร้านใหม่ๆมากมายมีสินค้าจำหน่าย เช่นเครื่องเงินเป็นต้น พระเจ้าชัยวรมัน ที่เจ็ด ที่นี่มีเครื่องไม้เยอะแยะ เป็นเครื่องไม้แกะสลักที่มีความสวยงาม ร้านนี้จำหน่ายเครื่องหนังจระเข้ ซึ่งมีอยู่มากมาย
Làm túi túi à, làm túi túi à. โอ้คุยอด เลยนะคุย
Ờ, vậy. Mấy.